สวัสดีค่ะ ยินดีพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้มีโอกาสนะคะ มาเก็บหน่อไม้ไร่ค่ะทุกคนนะเราอยากกินแกงหน่อไม้ไร่เนาะแล้วก็อยากกินต้มด้วยนะคะ แต่ว่าฤดูกาลนี้หายากมากๆค่ะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะมันก็เลยไม่มีนะคะ แต่ว่าก็ยังพอนี่ ยังพอแบบหาเก็บได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่มันก็จะหน่อเล็กมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะหน่อไม้ไร่นะคะ อ่ะ ปุ๊บ มันก็จะหน่อเล็กเป็นเหมือนแหนงนะคะ
โอ้ตัวนู้นใหญ่อยู่นะ
ไหน
นั่นนะข้างบนน่ะ
โอ
ก่อนนั้นน่ะ
้ โอเค นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ไร่ มาเราก็จะหาเอาไป แช่ตู้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำกินด้วยนะ โอ้ยนี่ไงตัว นี่ยังพอมี อยู่นะคะทุกคน เราก็จะเฉือนเอาแต่อันที่มันกินได้เนาะ แบบนี้นะคะ โอ้ จะกินแกงหน่อไม้ไร่ก็ได้กินนะคะ ทุกคนในป่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยๆนะ นี่มันเห็นมีแหนงหน่อแถวนั้นนะ
ไหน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 
นี่ไงแหนงเล็กๆนะ
ไหน
นี่ไง
แบบนี้ก็เอาเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าฤดูกาลนี้นะหาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แบบนี้ก็เอานะนี่ แล้วก็จะ เอาแต่แบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ได้3หน่อแล้วนี่3หน่อเล็กๆนะคะ มันก็อาจจะไม่โตเท่าตอนช่วงฤดูฝนเนาะแต่ว่าแบบนี้แหละค่ะ อร่อยเลยไปหากันต่อค่ะ อุ้ยยังมีอยู่เด้อ นี่ทุกคน อุ้ยแข็งอะ แทงเข้าไป เนี่ย อุ้ยยังมีอยู่นะคะทุกคนแต่มันไม่ใหญ่เนาะ มันเล็กนิดเดียวนะแต่ก็
เพราะว่าอันนี้มันอยู่ข้างทางไงเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆดูนะ
ใช่ เดี๋ยวลองหาไปเรื่อยดูค่ะทุกคน
สวยมากเลยแต่ว่า
นี่
เป็นหน่อเล็กเนาะ
หน่อเล็กมันเป็นหน่อแหนงนะคะทุกคนมันไม่ใช่หน่อแบบไม่ใช่หน่อเป็นแหนงมัน อืม
มีข้างบนด้วย เห็นไหม
เห็นใช่ใช่มันเป็นหน่อแหนงค่ะแต่ว่าก็ถือว่า อร่อยนะเราไม่ต้องแบบไม่ต้องทุบเลยอะแกะๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ก็แหนงเหมือนกัน
ก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะประหยัด
ใช่ประหยัดไปอีกแรงหนึ่งนะคะเราไม่ต้องซื้อเนาะเราก็แบบมีอะไรก็หากินไปตาม ป่าเขาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะนี่มีอีกนะเขาเห็นอะ ตรงไหนเนี่ย นู่น
เอ๊ะ
โอ้ย
หัวต่ำ
เอาหัวตำแล้ว นู่นฝั่งนู้นตัว
ไหน
เขารู้สึกว่าเขา
เดินนำเลยเดินนำเลย อยู่ตรงไหนเรายังไม่เห็นเลย
นี่ไง โอ้ แต่มันเป็นหน่อเล็กมันอ่ะ
เอาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมค่ะ
นี่อันนี้หนึ่ง เล็กเกินไปเหรอ
เอา
เก็บไว้ก่อนนะครับตุนไว้ก่อน
ไหนเก็บไว้ก่อน <laughs> ตุนไว้ก่อนค่ะตุนไว้ก่อนไปค่ะทุกคน
อ๋อนี่สวยมาก
โอ้ เขากำลังจะเดินขึ้นมาพอดีเลย หน่อนี้
นี่
ว้าว หักเลย อุ๊ย โดนไหมอุ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะคะทุกคน เรามาเจอหน่อสวยๆนี่ อุ้ยดูดิ
ด้วงเหรอโอ้สวย
ไม่ยังสวยอยู่เลยแล้วก็ ทำอย่างนี้เลยนะคะ ใบเมื่ออุ้ย แข็งนะ <laughs> แข็ง มันโดนหนอนเจาะ โอเค เมื่อกี้อะข้อมันโดนหนอนเจาะไปมันก็เลยแข็งกินไม่ได้
อือฮึ
นี่ มีอีกอันหนึ่งตรงนี้ อู้ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็ หั่นใส่กอเลยนะคะทุกคนเพราะมันไม่ได้ใหญ่เนาะ เนี่ย ไหนมีอีกไหมโอ้โหมันสูงหมดแล้วเนาะตัว
มันยืดหมดแล้ว
มันยืดหมดแล้วแล้วก็จะเอาแค่หน่อต่ำๆนี่
ไหน อ๋อไม่เห็น
นี่ ฮ่าได้อยู่นะคะ ได้อยู่เด้อ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ทุกคน หมานอยู่นะคะทุกคน <laughs> เนี่ยมันขึ้นมา ประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน มันมองต่ำไม่ได้เด้อทุกคน ระดับนี้แล้วมันต้องมองสูงแล้วนะคะ ต้องตาสูงเข้าไปเนาะ
อือฮึ
<laughs> คือถ้ามองต่ำอ่ะเราก็จะเห็นแบบมันยาวหมดแล้วไง
อืม
มันก็จะแบบเอ้ยเหมือนไม่มีอ่ะ แต่ที่จริงมีเยอะอยู่นะคะทุกคน นู่นข้างล่างก็มีอีกตัว
ไป
อยู่ตามมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยมีชาวบ้านมาหาอยู่ด้วย
มี มันมีไอ้ไม้ที่เขาเอาไปทำด้ามไม้กวาดด้วยนะ
เออใช่ ไม้อะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่มันมีเขามาฟันไปทำเนาะ
อือฮึ นู่น
ไหม
สวยเลยตัวนั้น
สวยเลยใช่ไหม <laughs> ไหนตรงไหน
นู่น
ว้าว ระวังเด้อตรงนี้มันเป็นหลุมนะโอ้
เราต้องโดดข้ามใช่ไหม
ใช่อึ๊บ แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งตรงนี้ตัว
อ๋อ
แล้วคือเผื่อจะเต็มอย่าง
มันหน่อเล็กไง
โอ้ยไม่ไงตัว
ไหนไหน
นู่นนู่นนู่นสองหน่อ
เออ
สวยๆเลยมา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 ฝั่งนี้
อ๋อ
สามหน่อใกล้กัน นี่นะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะทุกคน อุ๊ย หน่อนี้ โอ้ยหน่อนี้โดนหนอนกินไปแล้วตัว
นู่นหน่อนั้น มีหน่อใหญ่
หนอนอะ ไหน
นั่นไง
โอ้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 วางก่อน ทุกคน หน่อนี้ใหญ่อะ จริง ว้าว นู่นนู่นตรงนั้นก็มี
อ๋อ เอา เดินมาเดินมา
มามาเอ้ย สามหน่อเลย
สวยมาก อ่อนๆเลยนะ
ใช่หนึ่ง สอง สาม ว้าวหมานเด้อเดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปซ่อมก่อน
หน่อสวยๆเลยนะ นี่ อ่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องวิวมา ตัดเอาเนาะตอนนี้น้องวิวกำลังลงมานะครับเลยนะ
ใช่นี่ ว้าว
อ๋อ
นี่อ่อนนะคะทุกคนนี่
เป็นไง
โอ้เดินมาแบบ ตั้งไกลนะคะ เนี่ยเจอแค่นี้แล้วดูเนี่ยเราหามา ก็นานเนาะ ดูดิตัว ไม่เหมือนแต่ก่อนนะอันนี้คือหาตั้งนานได้แค่นี้ แต่ก่อนนะหาแป๊บเดียวนะคะ
ตอนมันเยอะ
ตอนมันเยอะ
ไม่หา
ใช่ ตอนมันไม่เยอะมาหาไม่ใช่เราหาตลอดอยู่ไงตัวแต่ว่า
อืม
นึกอยากกินไง
อือฮะ
แล้ว ว่าจะเอาไปอัดใช่ไหม ไม่ได้อัดค่ะแบบต้มมาแล้ว พอเราเตรียมอัดแล้วก็เอาไปแกงเหมือนเดิมเตรียมอัดแล้วก็เอาไปแกงเหมือนเดิมสุดท้ายไม่ได้อัดเลยค่ะทุกคน
อ๋อ
นะก็ นี่แหละค่ะ
ก็จะเลาะหาไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
<laughs> เราก็จะลองหาไปนู่นไป นู่นแหละค่ะจนกว่าเราจะพอ ก็ถือว่าก็สมควรอยู่นะหลายชั่วโมงอยู่นะคะทุกคน
อือฮึ
ตอนนี้คือดูจากเหงื่อแล้วมันไม่แป๊บเดียวแล้วนะคะมัน หลายชั่วโมงแล้ว
เรามาลุ้นกันนะวันนี้ว่าจะได้พอแกงหรือเปล่านะ
ใช่จะได้พอแกงหรือเปล่านะคะจะได้เต็มอย่างนี้หรือเปล่านะคะทุกคนลุ้นกันค่ะ
ไหน
เนี่ย
โอ
กว่าจะเจอเนาะเจอหน่อที่แบบว่า
้
เอาได้ทั้งลำอ่ะ กว่าจะเจอหน่อแบบนี้นะคะทุกคน เดินมาเป็นกิโล ไปค่ะหากันต่อ
ตอนนี้เราก็เจออีกแล้วหนึ่งหน่อ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ไป เราหากันต่อ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็แบ่งกัน แยกกันไปหาเนาะ เผื่อมันจะได้เพิ่มมาเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เจออีกแล้วหนึ่งหน่อ เก็บรวบรวมไปเรื่อยๆ นี่สามหน่อแล้ว
โอ้ยแหนงมันนะคะ นี่ แล้วก็ข้างล่างอีกทุกคน โอ้โอ้จับได้เลย ปึ๊บว้าวนี่เด้อ ได้ 4-5 หน่อนะคะ อันนี้เรา ซ่อมเอาเนาะ จะได้กลับบ้านมันจะได้แบบ แม่นั้น อันนี้ไม่ต้องตัดโคนเลยนะ มันอ่อนอยู่แล้วทุกคน
อือฮึ
อันนี้ตัดนิดนึง เด็กๆก็แบบวุ่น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 อยู่แถวนี้นะคะ ว้าว มันจะพอแกงไหมตัว มันจะพอแกงไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าหมานอยู่นะ
ใช่ มันก็ฤดู
เพราะว่าฤดูกาลนี้มัน อุ้ย นี่นี่นี่
เฮ้ยอะไร
ปาดยางกายมากพอเห็น
ใช่
นี่นี่สอง แหนงมันสองทับพุ่นอีก
โอ้
ไปไปรอดไปรอดไป
มา พี่
ไม่เห็นครับ
เดินผ่านมาไม่เจอ
เอ๊ะ
แหนงมัน อุ้ยแบบนี้เราก็เอานะ
อืม
คุณพี่ แหนงมัน
ผ่านมาเฉยเลย
ใช่ อ่ะ
นี่ เห็นไหม
โอ้นู่นนู่นนู่น <laughs>
ไอเรานี่แหละผ่านมา
เอออุ้ยตอนนี้โดนไปแล้ว
ด้วงเจาะเหรอ
โดนเจาะไปแล้ว
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อกันทุกคน
ไหน
นี่สองหน่อทุกคน้
โอ
อุ้ยแต่หน่อนี้ไม่รู้ว่าโดนนั้นหรือยังนะ
ไหนนี่นี่ต้องดูฝั่งนี้
นี่ อึบโอ้ยังทุกคน ว้า ยังสวยอยู่ เราก็แบบดีใจเหมือนแบบเจอหน่อไม้ใหม่ <laughs> ทั้งที่มันเป็นท้ายฤดูหน่อไม้แล้ว มันหายากเนาะ
อือฮึ
ทุกคน ไป แข็งมากเลยตัว
ทีแรกเราคิดว่า ขึ้นมาฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนหาเท่าไหร่นะ
ใช่แต่
แต่เราคิดผิด
คิดผิดค่ะทุกคน เราคิดผิดนะคะ เห็นแต่รอยเขาหักหมดแล้ว
นี่ฝั่งนู้นก็มีนะ ลอดอุโมงค์ไปอะลอดนี่ลอดนี่ลอดนี่
นั่นน่ะ
เออลอดถ้ำไป นี่ ได้ไหม
นี่
โอ้โห นับดูนะว่าได้กี่หน่อ หนึ่ง
นี่
นี่ไง
โอ้ เขามองไม่เห็นอุ้ยนี่ไงตัวนี่ นี่นี่นี่โอ้ย เออ อุ้ยอันนี้ยังอ่อนอยู่เลย สองฮะ แล้วก็สาม
นี่แหนงมันก็มีนะ
โอ้อันนี้เขย่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยได้อยู่ นี่ แล้วก็แหนงนะคะ นี่ ชิ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตใบก่อนซ่อมก่อน ทั้งหมดอันนี้ก็ครบ ค่ะตอนนี้เราก็ได้เยอะพอสมควรนะคะทุกคนนี่ ถือว่าได้เยอะอยู่นะเกือบครึ่งหยังนะคะ นี่ค่ะก็พอแกงนะคะทุกคนแกงหม้อใหญ่เลยก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวประกอบมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวและก็ไอเต๋อด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ